ทำไมฉันต่ำเตี้ยเรียดินกว่าหล่อน
ว่า หรอเออว่ะ
เอ
เออทุกคนวันนี้นะคะ
อมา เปิดรายการก่อน
เออว่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมา
เหมือนไม่ทำนาน
ไม่ได้ ไม่ได้ทำนานเอาใหม่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เออ ไม่ได้ถ่ายนานงง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sis Talk น้องคะ
Sis Talk Sis Talk น้องคะ ประเด็นร้อนที่ทุกคนแบบอยากรู้กันมากเลยคำถามเยอะแยะมากมายจากชีวิตโสดสู่ชีวิตคู่
พิกัดหาแฟนแบบนี้หาได้ที่ไหนคะพี่
ใช้ชีวิตโสดไม่โอเค เพื่อนมีแฟนกันหมดแล้ว
ใช้ชีวิตมา ยี่สิบสี่ ปีไม่เคยมีแฟนผิดปกติไหมคะ อะไรเงี้ยคำถามเหล่านี้เดี๋ยวเราจะรวบรวมมาเล่าให้น้องๆฟังค่ะ คือตั้งแต่เราสองคนมีแฟนเสือกมีแฟนแบบในไทม์ไลน์ใกล้ๆกัน
พร้อมกันเออ
คือแม่มดมีไปก่อนแล้วก็
ห่างกันแบบไม่ถึงเดือนปะ
สองสามเดือนกูก็มีแฟนตามมึงเลยอะไรเงี้ย
เออ
ไม่ได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังว่าชีวิตเรามีคู่แล้วมีแฟนแล้วอะไรยังไง
จากที่เราโสดจนถึงมีแฟนอ่ะเท่ากันเดี๋ยวไทม์ไลน์เราเหมือนกันเลย
เท่ากัน เลิกก็เลิกแฟนใกล้เคียงกัน
ใช่นินเลิกก่อนแล้วก็แม่มดตามมาในปีเดียวกันนี่แหละ เพราะฉะนั้นไทม์ไลน์ก็ตัดซะว่าแบบสองปี
อืม
ชีวิตโสดช่วงสองปีเป็นยังไงบ้างคะ
happy มาก
ใช
พูด่เลย happy มากๆ คือรู้ตัวเองเสมอว่าเราสองคนอ่ะอาจจะไม่ได้ lucky in love แต่ lucky in game มากๆ เช่นแบบเรามีชีวิตแล้วก็เวลาเต็มที่กับงานมากขึ้น คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกูไม่ต้องรายงานใคร ไม่ต้องเป็นห่วงว่าใครทำอะไรอยู่ที่ไหน
ใช่ ตอนที่เราโสดมันเป็นปีที่เราเปย์ครอบครัวมากๆเลยเนาะนินเออ
เป็นครอบครัวมาก เป็นหนักมาก
เปย์ครอบครัวหนักมากแล้วก็ให้ความสำคัญกับเพื่อนมากๆเลยนะคะสำหรับแม่มดก็คือเป็นปีที่สามารถก้าวออกไปท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่มากๆอย่างนินเขาจะเป็นคนแบบว่าชอบเที่ยวเขาเที่ยวมาตั้งแต่แบบก่อนหน้านี้อยู่แล้วอย่างของแม่มดก็คือทั้งติดงานประจำด้วยนู่นนี่นั่นแล้วพอแบบเราโสดแล้วมันเหมือนแบบภาระทุกอย่างมันแบบหมดสิ้นน่ะนึกออกปะแล้วก็แบบไปมึงก็คือนินชวนเที่ยวคือแบบไปไป
ใช่ อืม อืม ถ้า ไปไหนไปทำอะไรทำ เข้าใจคำว่าอิสระไหมคะเพราะเราคือคน่ไทยแปลว่าอิสระ
ใช <laughs> นั่นแหละ ก็อยากจะบอกว่าตอนชีวิตโสดมันไม่ได้แย่เลยทุกคน
เออ มันไม่ใช่เรื่องแย่
มันเป็นความอิสระที่เราอยากทำอะไรก็ทำไม่ต้องบอกใครไม่ต้องแบบรอความเห็นจากใคร คือมันก็เป็นแบบช่วงชีวิตหนึ่งที่ถ้าเกิดเราโสดตอนนั้นมันควรจะเก็บเกี่ยวไว้ไม่ใช่มานั่งเสียใจแบบว่าโอ๊ยทำไมไม่มีแฟนเหงาจัง
ทำไม ทำไมคนอื่นมีแฟนหมดแล้ว คนอื่นมีลูกมีแฟนหมดแล้ว ทำไมเรายังไม่มี เราผิดตรงไหน ไม่ผิด การเป็นโสดไม่ใช่เรื่องผิด การเป็นโสดไม่ใช่ปมด้อย คือนั่นแหละค่ะ สรุปอีกทีก็คือการเป็นโสดมันไม่ใช่เรื่องแย่เลย แล้วสำหรับคนที่อยู่ในช่วงคาราคาซังแบบ
อืม
มีแฟนอยู่ แต่ว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแย่ แล้วก็แบบกลัวไม่กล้าเลิก เพราะว่าถ้าเลิกแล้วก็โสด
อืม
แล้วก็จะไม่มีใครอะไรเงี้ย
กลัวความโสด
อย่าไปกลัวถ้ามันแบบเอ่ออยู่ในความรักที่มัน toxic มันไม่ดีต่อสุขภาพจิตของเราอ่ะ ก็หยุดความสัมพันธ์แค่นั้น แล้วก็ลองกลับมาอยู่กับตัวเอง ลองทบทวนใช้ชีวิตของตัวเองดู
อืม
ตามใจตัวเองดู กลับมารักตัวเองดูว่าเป็นยังไง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ เรื่องคำว่ารักตัวเองเนี่ย ควรที่จะรักตัวเองตั้งแต่ตอนที่เราโสด และถึงแม้ว่าเราจะมีคู่หรือมีแฟนแล้ว เราก็ยังควรจะรักตัวเองอยู่นะคะ
ก็มีเหตุผลหลายอย่าง อย่างเช่นบางคนอาจจะใจไม่แข็งพอไม่ใช่คนเด็ดเดี่ยวขนาดนั้น
อืม
ก็ลองแบบ take a break ดูก่อนก็ได้
อืม
อย่างแม่มดกับแฟนเก่าที่คบกันมาสิบปี
อืม
ก็มี take a break กันไป เลิกเลยนะคะก็คือหนึ่งปีกว่าเกือบสองปีสุดท้ายก็กลับมาหากันอีกทีก็มีก็คือไม่ต้องแบบคิดว่าแบบเออเลิกแล้วเลิกเลยแล้วแค่แบบออกไปอยู่กับตัวเองแล้วก็แบบทบทวนอะไรหลายๆอย่างอืม
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่เพิ่งเข้าใจคำว่าถึงเวลาอันเหมาะสม
มันเหมาะสม <laughs> จริง
แล้วเดี๋ยวเขาจะมาเองยิ่งเราไปตามล่านึกออกไหมมันเหมือนผีเสื้อยิ่งมึงวิ่งตามอ่ะผีเสื้อมันก็วิ่งบินหนีอ่ะเราอยู่เฉยๆสวยๆนิ่งๆแล้วพอเวลาอันเหมาะสมเดี๋ยวเขาจะโผล่มาเองจ้ะ
เออ ใช่ทุกคนเราก็แบบไอ้คำเนี้ยคนแบบพูดเยอะมากเลยแบบเราก็แค่แบบฟังฟังแบบเดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวมันก็มาเองแหละแต่เราก็แบบไม่เคยคิดว่าแบบว่าเออมันก็จะมาจริงๆอ่ะ
ไม่เคยไม่เคยอิน ไม่เคยเข้าใจคำนี้จนกระทั่งมันมาจริงๆเลยเลยเข้าใจเลยว่าอ๋อพอมันถึงเวลามึงเหมือนเราเห็นสิวอะเมื่อไหร่สิวจะยุบวะมันไม่ยุบให้ภายในหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนั้นหรอกแต่ถ้าเราลืมๆไปทายาแต้มสิวไปทำนั่นทำนี่หันกลับมามองอีกทีอ้าวสิวหายไปแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ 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 คือความสุขจริงๆ คือการไม่คาดหวังอย่างที่พี่เนยพูดถึงเรื่องสิวใช่ปะถ้าเกิดเราไปดูมันอยู่นะมันคือการคาดหวังอะว่าทำไมมันไม่ยุบแล้วพอมันไม่ยุบแล้วเป็นไงผิดหวังนึกออกปะพูดถึงเวลาอันเหมาะสมของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกบางคนแบบเจอคู่แท้ตั้งแต่อายุแบบยี่สิบต้นๆอะไรเงี้ยบางคนอย่างเราก็คือนี่สามสิบสองนี่สามสิบทุกคนนี่คือเวลาอันเหมาะสมของเราสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้การมีคู่ที่แบบถูกคู่แท้เจอคนดีๆจริงๆมันค่อนข้างยากกว่าเมื่อก่อนมากอืม
ใช่ จ้องอยู่นั่นแหละเออ เออ อ่าฮะ เออเออ ใช่ มันอาจจะยากใช่เพราะว่าเราไม่สามารถแบบออกไปพบปะสังสรรค์หรืออะไรข้างนอกได้เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งก็เลยเป็นที่มาของคำว่าพิกัดหาแฟน <laughs> หลายคนสงสัยเหลือเกินเอาอย่างนี้ก่อนเราชอบผู้ชายแบบไหน
<laughs> อืม
ก็ลองไปหาจากสถานที่นั้นๆ
อย่างเช่นชอบผู้ชายแบบโอ้ยหุ่นดีฟิตเล่นกีฬา
อ่ะไปฟิตเนสกันหนึ่งหรือในยุคนี้นะคะนินไม่ปฏิเสธเลยเหมือนเรา tie-in แอปว่ะตอนเนี้ย <laughs> คือคนอะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกกันยากขึ้นเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีแอปพลิเคชันซึ่งนินก็เคยใช้เหมือนกันแม่มดก็ใช้เหมือนกันเพื่อนเราในกลุ่มทุกคนใช้แอปนี้เหมือนกันอันนี้นินถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะพูดชื่อเลยแล้วกันนะคะก็คือแอป
ยากอืม ใช่ เป็นเรื่องธรรมดา
Tinder
Tinder
ก็ตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะว่าจะแบบมึงกูจะต้องเจอแฟนในที่นี้คือแอป Tinder มันเป็นแค่สื่อกลางสำหรับการที่เราจะได้พบปะคนใหม่ๆบางคนได้เพื่อนจากที่นี่
อืมใช่
เออหรือบางคนก็อาจจะได้แฟนไปเลยได้ดีหรือบางคนอาจจะเจอผู้ชายไม่ดีคือมันก็มีปะปนกันไปเหมือนในสังคมนี่แหละ
ถูกต้อง บางคนอ่ะใช่บางคนบอกว่าแอปเนี้ยไม่ดีหรอกคือไม่จริงนะเพื่อนเราบางคนอ่ะได้จากที่นี่แล้วก็แต่งงานมีลูกไปแล้วหลายคู่เหมือนกันใช่
แต่งงานมีลูกแล้วแบบได้ดิบได้ดีใช่ที่สำคัญเลยอย่าคาดหวังอย่าแบบ
ใช่อย่าคาดหวัง
ทำยังไงถึงไม่ได้ทำไมเจอผู้ชายไม่ดีอีกแล้วเจอผู้ชายเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วอย่าไปคาดหวังเล่นสนุกกับมันไปชิลๆไปเจอไม่ดีก็ไม่ต้องคุยกับบล็อกไปไปออกเดทลองดูแล้วไม่ชอบก็เลิกคุยก็แค่นั้นเองมันก็คือเป็นการแบบชิวๆอ่ะทุกคนอย่าไปคาดหวัง
อืม ใช่บางคนก็แบบมีจุดประสงค์ที่ต่างกันอย่างตอนที่แบบแม่มดเล่นใหม่ๆที่เพื่อนแนะนำให้เล่นก็คือแบบคงไม่เอาอ่ะแต่ว่าแบบเพื่อนก็แบบบอกว่าแบบมึงเอาเหอะถือว่าอ่า
อะไรกับมันมาก ฝึกภาษา
ฝึกภาษาอังกฤษตอนนั้นแล้วมันยังไไม่มี Netflix ด้วยกูจำได้เลยเออตอนนั้นก็อะว่าฝึกฝึกภาษาอะไรเงี้ยก็ถือว่าได้ภาษาแบบเยอะเหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้ฝึกภาษาจริงๆก็คือ
เออเออใช่
Netflix นั่นแหละ
นอกจากได้ภาษาแล้วเราก็ยังได้เพื่อนด้วยบางทีคุยไปคุยมา
ใช่เราได้เพื่อนจากนี่เยอะมาก
อืมก็ยอมรับว่าเจอผู้ชายที่แบบคิดไม่ดีกับเราก็เยอะเหมือนกันซึ่งเราก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วทำไมเจอไม่ดีเราก็แค่อิกนอไปนะคะ
อืม
เอออันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางในการหาคู่นั่นแหละเนาะ
ใช่ทุกคนชอบมาถามว่าแบบหาแฟนแบบนี้ได้จากที่ไหนคือแบบจะให้ตอบยังไงอะทุกคนคือแบบ
อืม ใช่ คือมันต้องอย่างที่บอกมันต้องอยู่ในเรื่องของดวงชะตาอะความมูเตลูก็มาถึง
ใช่ใช่อย่างของเราทั้งสองคนคือมาก็มาแบบมากันแบบงง
อ่าอย่างของนินอย่างเงี้ยก็คือมีเพื่อนแนะนำให้อีกทีนึงซึ่งตอนนั้นนินก็ไม่ได้คิดว่าอุ้ยเพื่อนแนะนำให้ฉันจะต้องคบกับคนนี้ให้ได้ซึ่งไม่ได้คิดอย่างนั้นบอกอ่ะเพื่อนแนะนำมาอ่ะก็ลองคุยดูอ่ะลองคุยไปคุยมาเพราะทุกอย่างมันแมทช์กันเออก็แค่นั้นเราก็ลง
สานความสัมพันธ์เออ
ก็สานความสัมพันธ์แล้วก็ลงเอยกันไปอย่างเงี้ย
อย่างของไอ้มดคือเขาก็ทักมาแบบไม่เคยคุยกันมาก่อนใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆก็ทักมาแค่แบบ reply
ใน อินสตาแกรม
อ่ะอินสตาแกรมแบบว่ารูปไฟขึ้นมากับเต้นกับนินนี่แหละแล้วก็ใส่รองเท้าจอแดนแล้วเขาก็ชอบรองเท้าจอแดนเหมือนกันแล้วก็กดไฟขึ้นมาแค่นั้นก็แบบเอ๊ะผู้ชายคนนี้คือใครแล้วก็แบบเริ่มคุยกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วตอนที่มาเอ่อตอนที่ไปเดทกันครั้งแรกก็คือเหมือนชวนกันออกไปงงๆด้วยซ้ำวันนั้นเนิร์ดมาดูมามานอนด้วยด้วยซ้ำมันก็แบบเออมึงเดี๋ยวแบบนึงนะคะออกไปกินข้าวแบบนึงแล้วก็เดี๋ยวมาก็เริ่มจากตรงนั้นนะคะเออ
อือฮึ ใช่ เห็นไหมมันเริ่มจากการที่ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเออนี่ก็แค่
ใช่ ใช่มา follow ตอนไหนยังไม่รู้เลย
เออแล้วเราก็เหมือนกับค่อยๆคุยไป step by step นินมองว่าผู้ชายที่น่าจะผ่านเข้ามาถึงขั้นเรียกได้คำว่าแฟนแล้วจะต้องเป็นคนที่ใจเย็นแบบนี้แหละเหมือนแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ใช่มาถึงแล้วแบบเฮ้อู้ยวันนั้นก็
อืม น้องสาว
น้องสาวว่ายังไงแบบมือเป็นแบบปลาหมึกแล้วแบบจะลากกูเข้าห้องอย่างเดียวก็คิดว่านั่นน่าจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีการที่จะมองหาผู้ชายดีๆสักคนอ่ะมันต้องเกิดจากการเรียนรู้
อืม
ดูนิสัยใจคอเขาก่อนไปอ่ะอย่างแม่มดอย่างเงี้ยนินอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเวลาตอนนั้นเรายังอยู่ด้วยกันเนาะไปออกเดทบ่อยมากก็เกือบจะวัน
เออวันเว้นวันอะไรเงี้ยก็คือแบบแต่ตอนแรกๆก็คือแบบไปเดทแค่แบบไปกินข้าวไปกินข้าวไปกินข้าวแต่ไปกินข้าวกันทุกวันอะไรเงี้ยก็แบบแล้วก็มีวันหนึ่งแบบเออแบบอยากลองใช้ชีวิตด้วยวันเดียวเต็มๆก็คือแบบก็คือไปตอนเช้ากินข้าวเที่ยงข้าวเย็นด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็กลับห้องอยากลองดูก็คือแบบแค่ดินเนอร์ด้วยกันก็เปลี่ยนเป็นเช้าเที่ยงเย็นลองกินข้าวด้วยกันสามมื้อเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นอ่ะอืม
วันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ย อืม วันหนึ่ง อืม อือฮึ ของนินก็ไปออกเดทกันคืนแรกที่บาร์ความรู้สึกนินตอนนั้นคือเขาคือเพื่อนของเพื่อนคนนึงเลยแล้วก็แค่คุยกันเหมือนเป็นเพื่อนก็ตลกโปกฮากันไปนั่นแหละพอมันก็มีวันต่อมาเรื่อยๆเขาก็ชวนเราไปนั่นไปนี่ก็
ใช่ มันก็เป็นแบบเออ step by step อย่างหอยมันก็คือออกไปดินไปดินเนอร์กันนินก็คือไปดินเนอร์กันอย่างเงี้ยใช่ไหมแค่นั้นแล้วก็แบบเริ่มแบบไปใช้แบบชีวิตแบบว่าออกไปตั้งแต่เช้าปั่นจักรยานใช่ไหมตอนนั้นเออทั้งวันแล้วกลับห้องอะไรเงี้ยไม่อยากจัดนะว่าไปเจอผู้ชายที่นั่นที่นี่ที่นู่นไม่ดีอะไรเงี้ยอย่างบางคนแบบเจออยากไปเจอผู้ชายที่ผับคิดว่าไม่ดีบางคนเขาก็แบบเจอกันที่นั่นเออค่นดีแล้วก็สานสัมพันธ์ต่อก็มีเพราะฉะนั้นเจอกันที่ไหนยังไงนี่คิดว่าแบบไม่สำคัญหาแฟนที่ไหนไม่สำคัญเท่าจังหวะและโอกาส
keep connection สานสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ เออเออ คนเขาเป็นคนดีใช อือฮึ ใช่ ถูก
อืม
บางคนอาจจะเดินผ่านผู้ชายคนหนึ่งบนรถไฟฟ้าหล่อชิบหายแบบตรงสเปคทุกอย่างแต่อยู่ดีก็ปล่อยเขาเดินผ่านไปอย่างเงี้ย
ใช่อะขอถามคำถามแทนทุกคนเลยทุกคนก็อาจจะอยากถามคำถามนี้เหมือนกันพี่คะจีบผู้ชายก่อนผิดไหมคะ
ไม่ผิด
เออ
อุ้ยขนลุกเลยพอคำว่าไม่มัน
<laughs> กูขนลุกเหมือนกัน
มันไม่ผิดจริงๆทุกคนคือผู้หญิงและผู้ ชายมีสิทธิ์เท่าเทียมกันในเรื่องนี้นะนินมองว่าเออแบบถ้าเราชอบเขาก่อนจริงๆเริ่มก่อนก็ได้เพราะว่าผู้ชายบางคนเขาก็ไม่รู้ว่ามึงชอบกูหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่เอาผู้ชายก็ต่างกันบางคนแบบเขาสามารถแบบเราแค่สบตาเขารู้ว่าเราชอบเขา make a move มาหาเราบางคนแบบเราชอบจริงแต่ดันเป็นผู้ชายขี้อายเราก็ต้อง move ป่ะ
อืม เออ ซึ่งวิธีที่
เออ
move แบบสวยๆอะสมมติทางเราดูเหมือนเป็นนักล่านักพุ่งก็เป็นคนขี้อายเหมือนกันเอาจริงๆอะเวลาชอบผู้ชายอะก็คือไม่ถึงกับเพิ่ง
พอถึงเวลา ไม่ถึง
เดินเดินกลับเข้าไปหรืออะไรเงี้ยแล้วอาจจะสะกิดแบบมึงมึงขอ ไอ จี คนนั้นให้หน่อยสิอะไรเงี้ยแล้วเราก็อาจจะมาสานต่อกันใน ไอ จีหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้
เออใช่คือเทคนิคมันก็ต่างกันไปนะคะอืม
อืม เยอะแยะกันไปหรือบางคนอย่างที่บอกใช้สายตาอาจจะมองแบบยิ้มยิ้มให้เขาหน่อยอะไรเงี้ยกล้าๆหน่อยเออ
เออ อืมบางคนถ้าคุยเก่งก็แบบเริ่มอ่า start conversation อย่างนั้นก็ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ
ใช่ แต่ยังไงก็ตามแต่เราควรเริ่มต้นในแบบนินรู้สึกว่ามองว่าแบบไม่ได้จ้องจะเอาเขามากเกินไปมาค่อยๆให้มันเป็นแบบชิลๆสบายๆให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่า
ใช่อย่าหวัง อืม ตอนที่เราสองคนเดทก็คือความคิดเดียวกันว่าโอเคถ้าถ้าเกิดว่าแบบไม่ work ก็เป็นเพื่อนกัน
ก็เป็นเพื่อนกันแค่นั้น
ดีกันดีจะตายมีคนรู้จักเพิ่มในชีวิตมีเพื่อนเพิ่มเออคิดอย่างนี้นะคะ
เออ ใช่ ซึ่งนินเอาจริงๆก่อนหน้านี้นินก็ชอบการไปออกเดทเพราะว่ามันได้เจอคนมากหน้าหลายตาหลายคนทำอาชีพแตกต่างกันไปบางทีเราได้ความรู้จากเขาตรงนั้นด้วยบางคนเป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ยบางทีเราก็อาจจะได้แบบเรื่อง marketing หรือนู่นนี่นั่นคือแบบมันมันก็ได้ความรู้ใหม่ๆได้เจอคนใหม่ๆหลายคนบอกอยากมีแฟนเป็นชาวต่างชาติทำยังไงครับแต่ว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ฝึก
จริงต้องบอกว่านินนี่เป็นคนฝึกภาษาอังกฤษให้แม่มดนะคะก็คือเหมือน
อู้เป็นครูครู
เออเหมือนแบบดันให้มดให้ไปคุยกับเพื่อนคือเขาจะมีเพื่อนเป็นเป็นฝรั่งเยอะวันนั้นกลุ่มผู้หญิงจำได้เลยแล้วก็พาไปเที่ยวเราหลงทางนู่นนี่นั่นเราก็เริ่มแบบ
เออ เออ
survival ช่วยเพื่อนถามอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆเหมือนนินพูดภาษาอังกฤษได้แต่นินก็บางคำศัพท์นินก็ยังฟังไม่รู้เรื่องสำเนียงภาษามันอาจจะฟังยากเราก็แค่บอกให้เขาแบบพูดช้าๆหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะคำนี้แปลว่าอะไรไม่ต้องอายที่จะเปิด
อืม
Google ต่อหน้าเขาบางคำทุกวันนี้นินกับแฟนคำไหนที่นินไม่เข้าใจนินก็เปิด Google ดูเลยว่ามันมีความหมายว่าอะไรแล้วก็จำไว้
ที่นี่พูดถึงความเปลี่ยนแปลงระหว่างโสดพอมีคู่แล้วเป็นยังไงบ้างแม่มดไม่ชินเพราะว่าเมื่อก่อนเราเป็นสาวแบบ independent มากๆอยู่กับเพื่อนทำอะไรก็คือแบบมึง
อือฮึ อยากทำอะไรทำอยากไปไหนไป
เอออยากทำอะไรก็ทำไม่มีใครมาคอยถามว่ากลับตอนไหนอะไรไงคือมันคือช่วงปรับตัวทุกคนเพราะว่าคือเอาจริงๆตอนที่มีแฟนกันทั้งคู่ตอนนั้นอะอยู่กันด้วยกันสองคนอะ
ใช่
มากกว่าอยู่กับแฟนเพราะว่าแฟนเป็น
ถูก
long distance แล้วคิดดูแล้วกันว่าอยู่กันตั้งแต่มัธยมจนมีแฟนจนทำงานก็คือแบบจนถึงตอนเนี้ยเพิ่งได้แยกกันตอนอายุสามสิบสองเนี่ยทุกคนสามสิบอย่างเงี้ยเออ
เออ ใช่ใช่
มันรู้สึกว่าเราอิสระมาตั้งแต่มีแฟนจนถึงโสดคือความโชคดีของเราด้วยที่แฟนเราก็อยู่ที่ไทยไม่ได้แบบบินไปบินมาอะไรเงี้ยก็กินข้าวทุกวันออกมาทำงานกับกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยบางทีมีเรื่องเราอยากจากที่เราตัดสินใจคนเดียวเราก็ต้องแบบเออให้เขาช่วยตัดสินใจบ้างในบางเรื่องก็ไม่ชินอ่ะเออ
แล้วมีอะไรเราก็ต้องเหมือนแชร์กันคิดอะไรอยู่หงุดหงิดอะไรอยู่ก็คือต้องบอกเขาหมดเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นข้อดีของแฟนเราทั้งคู่อย่างหนึ่งคือเขาจะคอยพูดเสมอว่าแบบเหมือนมีอะไรก็คือต้องคุยกัน
เออ เออต้องคุยกันก็อิจฉาคนที่เขาแบบ
ใช่
stable แล้วนะเพราะแบบอย่างเราเราก็เพิ่งแบบเริ่มต้นเราก็เลยรู้สึกแบบเออยังมีอะไรต้องปรับตัวอีกเยอะเลยนะคะ
เพิ่งเริ่มต้น ใช่มันก็ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยมีชีวิตมีคู่มาก่อนแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น การที่เรามีแฟนในรูปแบบที่เราโตขึ้น
ใช่ในอายุเท่านี้นะอืม
แล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันจะเข้มข้นกว่ากว่าตอนเด็กๆตอนเด็กๆมันอาจจะแบบงี่เง่างองแงงฉันงอนเธออะไรเงี้ย
เออใช่พูดถูก เออใช่โกรธบ้างอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่พอเนี้ยพอเรามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราจะทำอะไรเราก็ต้องมีการคิดวิเคราะห์หรืออะไรเงี้ยก่อนจะพูดกับเขาเขาจะรู้สึกแย่หรือเปล่าหรือตอนนี้มีเรื่องไม่สบายใจไม่ชอบในสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ยก็คุยกับเขาตรงๆอะไรประมาณนี้มันก็มีหลายๆอย่างนะคะตอนที่เราโตเป็นผู้ใหญ่อย่างคนโสดก็อยากจะมีคู่คนมีคู่บางคนก็อยากจะโสดอะไรอยากจะเลิกอะไรเงี้ยเนาะมันชีวิตมันไม่แน่ไม่นอนอะทุกสถานะในชีวิตนั่นแหละเพราะฉะนั้นมีความสุขกับตัวเองในในทุกช่วงชีวิตดีกว่าแล้วก็อย่าคิดว่ามีแฟนจะทำให้ชีวิตมีความสุข
อืม อืม ก็อยากอยากเลิกเออ <laughs> อืม
ให้มีความสุขได้ด้วยตัวเอง
ตัวเองใช่ใช่ค่ะจนกระทั่งตอนนี้เรามีแฟนเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงไปกันถึงไหนนึกออกปะทุกคนแบบว้ายดีใจจังเลยพี่พี่มีแฟนแล้วทางเราก็คือแบบเราก็ไม่คิดว่าคนนี้จะใช่จนไปถึงแบบบั้นปลายชีวิตเลยหรือเปล่านึกออกปะคนเราก็อาจจะต้องแบบต้องเผชิญแล้วก็หากันไปอีกเยอะแยะมากมายนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ เออ ใช่ อืมคลิปก่อนๆนั้นเนี้ยเราจะบอกทุกคนเสมอว่าเวลาที่มีความสัมพันธ์หรือมีคู่อย่าเอาชีวิตของเราร้อยเปอร์เซ็นต์ไปผูกกับเขาหมดเลยแบบทั้งความรู้สึกทั้งหน้าที่การงานฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอฉันยอมลาออกเพื่อมาอยู่กับเธอหรือว่าไม่งั้นเราจะสูญเสียความเป็นตัวเองถ้าวันหนึ่งที่เขาหายไปใจเรานี่แหละจะพังนะคะ
ใช่ อืม ถูกต้องใครจะไปรู้มันก็มีหลายรูปแบบใช่ไหมอาจจะเป็นแบบเลิกกันหรือแบบมีอะไรบางอย่างที่ทำให้อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วมันก็ทำให้เราตั้งตัวได้แล้วก็ฟื้นตัวเร็วอะไรเงี้ยอืมก็อยากจะให้คิดถึงตัวเองมากๆนะคะ
อืม ใช่ เออ ใช่ ใช่ถ้าสมมุติมีปัญหากับแฟนอย่างเงี้ยมีวิธีแก้ปัญหายังไงแบบทะเลาะกันไม่เข้าใจกันคุยเนาะอันนี้ก็เหมือนกัน
คุย เออฝั่งเออต้องคุยนะคะฝั่งนี้ก็คือตั้งไมค์โต้เวโต้วาทีเลย <laughs> แบบจริงจังมาก
เออ เพราะจริงๆนะบางทีอ่ะคือได้เรียนรู้ไงว่าถ้าสมมุติเรางอนแบบไม่คุยด้วยผู้ชายไม่รู้ผู้ชายไม่เข้าใจผู้ชายไม่สามารถอ่าน
จริง
อ่านผู้หญิงออกจริงๆคือไม่ได้บอกว่าผู้ชายโง่นะแต่คือผู้หญิงอะทำตัวซับซ้อนความความคิดของผู้หญิงอะจะซับซ้อนจะละเอียดกว่าผู้ชายแต่ผู้ชายเขามีแค่แบบว่าด้านหน้าด้านหลังบวกลบมีแค่นี้เออเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเช่นไม่ชอบที่เธอถอดเสื้อผ้าทิ้งละเกะละกะอะไรเงี้ยถ้าไปทำเสียงแบบ
ใช่ เออ ใช่เออก็คือคุยกัน
อะไรเงี้ยใครจะไปรู้ไม่เข้าใจคุยไปเลยบอกว่าเธอ
จริง
เธอช่วยเก็บเสื้อผ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยภาษาที่น่ารักแบบที่รักช่วยเก็บเสื้อผ้าแบบใส่ตะกร้าให้หน่อยได้ไหมแถมห้องจะได้สะอาดคือเราต้องมีทริคในการพูดในการคุย
เออใช่ เออ ใช่ คือการการการพูดคุยเป็นอะไรที่สำคัญมากทุกคนอย่างไม่มดปัญหาของมดก็คือการระวังคำพูดเวลาเราพูดกับคนในภาษาไทยเนี่ยก็ว่าแบบเราต้องละเราก็ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษอีกนึกออกปะเออ
อืม ยากแล้วนะ เออแล้วภาษาอังกฤษไม่เสือกไม่มีค่าไม่มีขาไม่มีจาไม่มีจ่าอีดอก
ใช่ ใช่ แล้วก็ <laughs> แล้วก็อย่างที่นินบอกนั่นแหละบางทีแบบทำโกรธไปมึนไปไม่พูดกันไปหมดไปเลยทั้งวันทำเพื่ออะไรบางทีก็มาคิดนะเออเสียเวลาก็คือแบบอ่ะขอคุยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เสียเวลาเนาะเออ ที่พูดมานี่เคยทำก็คือเคยเคยเคยงอนเขาเหมือนกันแบบอยู่ดีๆก็คือแบบไม่ยอมคุยกับเขาแล้วรู้สึกว่าเราก็มาเป็นทุกข์ใจเองอะ
นี่เหมือนกัน เออใช่แล้วบางทีเขาก็ไม่รู้เรื่องด้วย
เขาก็ไม่รู้เรื่องด้วยว่าแบบเรางอนแล้วเราทำอะไรอยู่งอนอะไรอยู่งงมากพูดไปเลยว่าแบบไม่พอใจเรื่องอะไรนะคะผู้ชายเขาพร้อมที่จะเคลียร์แล้วก็เปิดรับตรงนี้อยู่แล้ว
อืม อืมใช่ใช่
อืม เราสองคนอะไม่ได้มีสเปคตายตัวว่าฉันจะต้องมีแฟนฝรั่งฉันจะต้องมี่แฟนเกาหลีให้ได้คือเราไม่ได้มีความมุ่งมั่นตรงนั้นเราเป็น feel แบบว่าเปิดใจถ้าถามว่าคนไทยยังได้อยู่ไหมก็ยังได้อยู่ถ้ามันถ้าเขาแบบเขาเรียกอะไรนะ
อืม ใช อืม ยังได้อืม
attitude ตรงกันสเปคตรงกันอะไรเงี้ยมันก็โอเคมันเป็นเรื่องของจังหวะโชคชะตาและพรหมลิขิตมากกว่า
จริง ใช่จริงๆยังไงก็ได้หมดแล้วแต่แล้วแต่เราชอบแล้วก็คลิกกันแล้วก็รู้สึกว่าสามารถไปด้วยกันได้เพราะว่าถ้าเกิดพูดถึงแบบว่าเอออยากได้แฟนฝรั่งฝรั่งไหนอะ
เออ ใช่
ใช่บางคนแต่บางคนเขาก็แบบมีแบบเขาเรียกอะไรเป้าหมายที่ชัดเจนนะฉันจะแบบฉันชอบผู้ชายเยอรมันอะไรเงี้ยฉันชอบผู้ชายสเปนอะไรเงี้ยเออ
เออ แต่นี้ก็ไม่อยากให้เอาเชื้อชาติมาเป็นกรอบ่นะคือมนุษย์อะก็คือมนุษย์คนหนึ่งไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวกับเชื้อชาติสัญชาติหรืออะไรผู้ชายทุกคนก็มีนิสัยแตกต่างกันออกไปก็เหมือนกับผู้หญิงนั่นแหละพูดในอีก
ใช อืม
case study หนึ่งเพื่อนนี่ก็อยากเขาตั้งมั่นตั้งใจว่าเขาอยากมีแฟนฝรั่งก็ไม่ผิดนินมองว่าไม่ผิดแล้วเขาก็ตั้งใจเขาก็พยายามเอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีฝรั่งเออแล้วก็เจอเดทกับชาวต่างชาติมาหลายคนแล้วก็เจอผิดหวังอกหักบ้างนู่นนี่นั่นจนกระทั่งตอนนี้ก็คือได้แฟนที่ดีเป็นชาวออสเตรียแล้วก็ย้ายไปอยู่ด้วยกันแล้วก็สร้างครอบครัวที่นั่นเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยก็เออก็จริงๆเราก็มองว่าก็ไม่ผิด
อ่ะก็เออ อืม เออ ถือซะว่าแล้วแต่ความอ่าแล้วแต่เออความชอบ
ความชอบความสุขของแต่ละคนแล้วกันแต่ใน way ของเราคือเป็น
ใช่
way ที่ไม่ได้คาดหวังอะไรมีก็มีมาก็มามาก็ลองดูอะไรเงี้ยเนาะอืม
อืม อืมใช่ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะคลายปัญหาคลายปมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนโสดทุกคนรวมถึงคนมีแฟนด้วยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ
เออแล้วก็อย่าลืมนะคะมีความสุขให้ได้ด้วยตัวเองอย่าเอาความสุขของเราไปผูกกับคนอื่นเริ่มที่ตัวเองนี่แหละค่ะแล้วชีวิตจะ happy นะจ๊ะ
วันนี้ต้องไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายอ้าวเอออ่ะเออสวัสดีค่ะ
อ่ะดีค่ะ